ลมที่อัดโซดาน้ำอัดลมอัดแก๊สกินแล้วชื่นใจเหลือเกิน1กระป๋อง325ซีซีเท่ากับกินน้ำตาล12ก้อน12ก้อนนะ1ก้อนเท่ากับ1ช้อนชานะครับใหญ่ขึ้นไปหน่อยถ้าเป็นขวดประมาณ500ซีซีเนี่ยเท่ากับประมาณสัก18ก้อนถ้าเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเราหยิบแก้วอันใหญ่สุดมีชื่อแต่หมอไม่พูดนะครับตักน้ำแข็งเสร็จตักน้ำอัดลมเสร็จออกมาเนี่ย1แก้วอันใหญ่สุดที่เขาคิดเนี่ยเท่ากับใส่น้ำตาลลงไปทั้งหมด40ก้อน นี่คือความน่ากลัวนะครับชาเขียว1ขวดก็ประมาณสัก13ก้อนนะครับเครื่องดื่มชูกำลัง1อันประมาณ8ก้อนเพราะฉะนั้นทุกอันเลยเนี่ยเรากินก๋วยเตี๋ยวเราใส่2ช้อนเราก็ว่าหวานแล้ว กลายเป็นเรากินอาหารพวกนี้เนี่ยเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยมีน้ำตาลอยู่เยอะมากจนเราคาดไม่ถึง ซอสมะเขือเทศ1ขวด1ใน4นั้นคือน้ำตาล น้ำตาลล้วนๆเลยนะครับที่เหลือคือมะเขือเทศกับพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนั้นน้ำตาลคือสิ่งที่เข้ามาใกล้ตัวมากเด็กๆกินนมหวานบางทีก็มีเราไปกินสแน็คหรือขนมกรุบกรอบหรืออะไรก็ตามเขาใส่ high fructose หมดเพราะอะไรไปว่าต่อข้อที่2ที่เป็นอันตรายเพราะมนุษย์เราเนี่ยเวลาเรากินอาหารเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งหลั่งออกมาเรียกว่าเกอรินเพราะฉะนั้นเวลาเรากินที่อิ่มเริ่มอิ่มขึ้นหรือกระเพาะเริ่มขยายเนี่ยเกอรินมันก็จะถูกยับยั้งส่งไปที่สมองว่าห้ามหิวแล้วนะหยุดกินได้นะครับ high fructose corn syrup เป็นน้ำตาลชนิดพิเศษที่ไม่กระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้ยับยั้งเขาไม่ได้นี่คือสาเหตุที่น้ำตาลตัวนี้ยิ่งกินยิ่งไม่รู้สึกอิ่ม หลายครั้งที่เรากินน้ำอัดลมน้ำผลไม้น้ำอะไรก็ตามที่ใส่สิ่งเหล่านี้เรากินได้เรื่อยๆไม่รู้สึกอิ่มเลย นะครับส่วนที่3ก่อนเวลาจะหมดนะครับน้ำตาลตัวนี้ไม่ หยุดหรือไม่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกพอเพียงหรือรู้สึกว่าเรากินอาหารไปแล้วงั้นในข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยในอุตสาหกรรมถึงต้องใช้น้ำตาลกลุ่มนี้เพราะเป็นน้ำตาลที่พอคุณกินแล้วคุณไม่อิ่มคุณกินได้ต่อคุณยังไม่รู้สึกว่ามันอิ่มขึ้นเลยกินไปได้เรื่อยๆและแก้กระหายได้ดีนี่คือสิ่งที่เขาขายสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้ในอาทิตย์นี้ว่า High Fructose Corn Syrup นะครับเข้าไปกดดูในเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อเป็นความรู้ประดับตัวเองนะครับ High H I G H High ที่แปลว่าสูงนะครับ Fructose F R U C T O S E แล้วก็ Corn Syrup เดี๋ยวทีมงานไปขึ้นให้ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นภัยอันตรายใกล้ตัวที่สุดหมอขอฝากไว้เลยว่าควรจะศึกษาเรียนรู้และอ่านข้างสลากทุกครั้งนะครับนี่คือปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เราชีวิตอายุขัยสั้นลงโดยเราไม่รู้ตัวเลย